พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย พระคาถาขายของดี อมเทิบ มหาเทิบ สารพัดเทิบ สวาหะ สวดเก้าจบก่อนเปิดร้านขายของประจำ เพื่อให้การค้าเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงาม มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยและรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ให้เสกน้ำ108จบ พรหมขายของดี จะใช้บูชาแม่นางกวักก็ได้ด้วย